กราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูป สวัสดีแม่ชี อุบาสก อุบาสิกา และญาติธรรมทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันอีกครั้งนะคะ กับคณะแม่ชีมรรคาของมหาวิชชาลัยธรรมิกราช วันนี้เรามีโอกาสได้พบกันอีกครั้งหนึ่งในรายการ
ธรรมะสบายๆสไตล์แม่ชีมรรคานะคะ
อ่าค่ะ เราตั้งชื่อรายการว่าธรรมะสบายสบาย นั่นหมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยธรรมะที่ธรรมะคำสอนของพระพุทธองค์เนี่ยเป็นธรรมะที่ละเอียดแล้วก็ลึกซึ้ง แต่จริงๆแล้วธรรมะเนี่ยก็มีหลายขั้น ไม่ใช่จะมีแต่ขั้นละเอียดใช่ไหมคะ เราก็จะนำธรรมะคำสอนของพระพุทธองค์เนี่ยมาปรับใช้กับชีวิตประจำวันของเราเนี่ยให้ชีวิตของเราเนี่ยมีความสุข แล้วก็ใช้ชีวิตอย่างง่ายๆ ไม่ทุกข์อีกต่อไปนะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยหลังจากที่เราอ่ะเข้าใจในคำว่าแม่ชีมรรคารู้จักกับแม่ชีมรรคาแล้ว เราจะมารู้จักกับชีวิตความเป็นอยู่ของแม่ชี ความเป็นนักบวชของคำว่าแม่ชีเนี่ยอยู่กันยังไงต่างจากฆราวาสแค่ไหน อย่างแม่ชีทั้งสามท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยเมื่อก่อนเราก็ใช้ชีวิตกับความเป็นฆราวาสมาในระดับหนึ่ง และหลังจากนั้นเราก็เริ่มที่จะเข้ามาศึกษาแล้วก็ปฏิบัติธรรมเนาะ นี้พอปฏิบัติไปปฏิบัติไปเราก็เริ่มที่จะมาถึงจุดที่ว่าสามารถที่จะปลงผมแล้วก็บวชเป็นแม่ชีได้ใช่ไหมคะ ทีนี้เอาละเมื่อเราได้ปลงผมแล้วเนี่ยมันย่อมแตกต่างจากเดิมแน่นอนเลย ทีนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องที่ว่าความเป็นแม่ชีของเราเนี่ยอยู่กันยังไง เดี๋ยวเราจะมาขอถามจากแม่ชีบัวแก้วก่อนนะคะ เราวันนี้วันนี้เราจะให้เกียรติน้องใหม่ค่ะอ่าเราเมื่อก่อนเนี้ยแม่ชีบัวแก้วก็เป็นฆราวาสแล้วก็ศึกษาธรรมเหมือนเป็นญาติธรรมมาก่อนเนาะอ่าแล้วพอมาเป็นนักบวชแล้วอะมันต่างกันยังไงคะจากตอนเป็นฆราวาส
ค่ะ พอได้เข้ามาเป็นนักบวชนะคะ ถ้าชีวิตคารวะคฤหัสถ์เนี่ยคือเราจะสบายสบายเหมือนชื่อรายการเลยแหละค่ะ ก็คือกินอยู่ใช้หรือดำรงชีวิตก็เหมือนบุคคลทั่วไปคือเช้าตื่นมาแล้วก็ทำมาหากินแล้วก็รับประทานอาหารแล้วก็ทำมาหากินแล้วก็มีการพักผ่อนแล้วก็ไปเที่ยวแล้วก็อยู่เวียนอยู่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ปิดกิจการตอนกลางคืนก็เข้าหลับพักผ่อนหรือบางคนก็อาจจะมีการว่าออกไปเที่ยวหรืออะไรแล้วก็กลับมาหลับไปเช้าตื่นมาก็ทำมาหากินต่อแต่พอเราได้เข้ามาสู่เป็นนักบวชชีวิตการเป็นนักบวชก็จะเปลี่ยนไปนะคะเพราะว่า
อืม
จะมีระบบระเบียบกฎกติกาของทางสำนักก็คืออย่างที่แม่ชีบัวแก้วได้เข้ามาที่นี่เราก็จะมีกฎระเบียบของทางสำนักเราคือทางสายธรรมสัมมาสัมพุทธะปัจฉิมาสัมพุทธะก็คือต้องตื่นประมาณของแม่ชีเองนะคะต้องตื่นประมาณตีสี่แล้วก็
อ่าขอขอโทษนะคะ แล้วเมื่อก่อนตื่นตีสี่ไหมคะ อยู่ทางโลก
เมื่อก่อนนะคะ ถ้าทางโลกเราก็จะตื่นเช้าสุดก็เจ็ดโมงเช้า
เนาะ อ่าใช่ไม่ต่างกันค่ะ
นะคะแม่ชีเมธ
<laughs> ค่ะไม่ต่างกันค่ะ
ค่ะ ก็พอเรากลับเข้ามาเป็นนักบวชเนี่ย วิธีการดำเนินชีวิตเวลาการตื่นก็ต้องปรับเปลี่ยนตามกฎระเบียบแล้วก็หน้าที่ของเรา ก็แม่ชีก็ต้องตื่นเช้าขึ้นเพื่อทำหน้าที่ของตัวเองให้ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ การที่จะว่าเข้ามาปฏิบัติก็ ตื่นแต่เช้า ชงชาในหน้าที่รับผิดชอบของแม่ชีเพื่อ น้อมถวายกับหลวงพ่อพระอาจารย์ แล้วก็เราจะมีปฏิบัติธรรมประมาณตีห้า พอตีห้าเสร็จหลังจากปฏิบัติธรรมประมาณชั่วโมงหนึ่งพอหกโมงเช้าหรือหกโมงครึ่งก็ต้องไปปฏิบัติธรรมครัวช่วยพี่เลี้ยงช่วย แม่ชีแม่ชีที่เป็นเป็นรุ่นพี่นะคะ
รุ่นพี่อืมศิษย์พี่
ค่ะ ก็คือจะเป็นแม่บุญกับแม่เมธนะคะแม่ชีบุญกับแม่ชีเมธแล้วก็ทำครัวแล้วก็จัดเตรียมอาหารเคาะระฆังแล้วก็พระก็จะฉันอาหาร แล้วก็จะมีช่วงพักช่วงพักเสร็จช่วงเก้าโมงเราก็จะมีปฏิบัติต่อหลังจากปฏิบัติไปประมาณสักชั่วโมงครึ่งก็ จะมีการเข้าทำครัวอีกนะคะอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีครูพี่เลี้ยงครูพี่เลี้ยงก็จะสอนสอนว่าหลักการทำครัวทำยังไงจัดโต๊ะจัดระเบียบยังไงต้องทำอะไรก่อนอะไรหลังท่านก็จะ มีเมตตาแล้วก็สอนเพราะว่าแม่ชีเองมาเป็นรุ่นน้องค่ะแล้วก็จะทำแบบนี้พอฉันเที่ยงเสร็จก็จะมีช่วงพักผ่อนช่วงพักผ่อนเสร็จก็ตามอัธยาศัยหรือว่าเราจะปฏิบัติธรรมหรือว่าจะสวดฟอกหรืออะไรตามตามระเบียบหรือตามที่หลักสูตรใช่ไหมคะแม่เมธ
หลักสูตรของเราตามหลักสูตรของเรา
ค่ะตามหลักสูตรอันนี้ท่านก็จะให้เราไปเหมือนพอเราเริ่มรู้แล้วว่าเราต้องทำอะไรบ้างอันนั้นก็เป็นเป็นกิจของเราที่ต้องทำเองแล้วก็พักผ่อนเองพอบ่ายสองก็จะเข้าปฏิบัติแล้วก็ปฏิบัติธรรมอีกอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นพอเราปฏิบัติธรรมสี่รอบหลังจากบ่ายสองปฏิบัติธรรมไปแล้วก็จะมีช่วงพักอีกจะเข้าอีกครั้งหนึ่งก็คือช่วงเย็นเลยคือหกโมงเย็นแต่ของแม่ชีเนี่ยจะมีการชงชาหรือทำทำงานของแม่ชีรับผิดชอบคือเช้าสายบ่ายและเย็นนะคะพอช่วงกลางคืนนี้ก็คือจะปฏิบัติธรรมฟังธรรม แล้วก็สิ้นสุดณตอนนี้ค่ะ
อืม ค่ะสาธุค่ะอันนั้นก็เป็นส่วนของแม่ชีบัวแก้วนะคะก็จะเน้นไปในเรื่องของการปฏิบัตินะคะว่าเอ๊ะชีวิตแม่ชีเนี่ยที่เขาบอกว่าปฏิบัติกันเนี่ยสวดมนต์ไหว้พระเดินจงกรมทำกันเนี่ยเขาทำกันยังไงบ้างแล้วก็กี่เวลายังไงนะคะซึ่งที่นี่เนี่ยจะปฏิบัติสี่รอบจากที่ได้ยินของแม่ชีบัวแก้วนะคะทีนี้เราลองมาฟังของแม่ชีบุญศิษย์พี่นะคะว่าศิษย์พี่เนี่ยเขาวางจิตยังไงเมื่อก่อนเป็นฆราวาสแล้วก็พอมาปฏิบัติเนี่ยจากที่ฟังแม่ชีบัวแก้วไปโอ้โหดู ดูหนักเหมือนกันเนาะถ้าคนที่ไม่เข้าใจสี่รอบเนี่ยแล้วอยู่กันยังไงอะคะแม่ชีอ่าแล้วมีเวลาพักยังไงตรงไหนโอ้โหมันดูเหมือน
แน่น
คืออ่าดูแน่นดูแน่นแล้วก็เหมือนกับว่าชีวิตฆราวาสเนี่ยน่าจะแบบอ่า
แน่นแน่น แน่นแน่น
สบาย
สบายกว่าสนุกกว่าอันนี้มันแน่นอนค่ะความสนุกอะมันแน่นอนแต่ว่าสิ่งที่มันแตกต่างกันเนี่ยเดี๋ยวเราลองมาฟังอ่าชีวิตนักบวชของชีบุญดูนะคะ
เดี๋ยวก่อนก่อนจะเล่าถึงชีวิตของชีบุญ ขอถามชีบัวแก้วนิดนึงแล้วมันทุกข์ไหมคะการที่ทำทุกวันเนี้ยค่ะ อ๋อ การเป็นนักบวชที่ที่แน่นๆเนี่ยที่คิดว่าแน่นๆเนี่ย
เมื่อกี้ตารางที่จัดมาเรา
ตารางนะคะ
ค่ะสิพี่
รู้สึกไหม
ก็มันแน่นๆแต่พอเราเรามีมีจุดมุ่งหมายนะคะว่าเรา
อืม
จะมาเป็นนักบวชเราก็ได้ศึกษามาบ้างแล้วก็เตรียมใจมันก็ไม่ทุกข์อะค่ะก็สบายดีนะคะ
อืม
ค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ที่การวางใจเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะคือวัตถุประสงค์จุดประสงค์มุ่งหมายหลักของนักบวชทุกท่านก็คือนิพพาน ใช่ไหมคะค่ะส่วนของชีบุญนะคะ เอ่อเรื่องการมาเป็นแม่ชีอยู่ที่สำนักนี้เนี่ยก็การตัดสินใจที่จะมาอยู่ก็ไม่ใช่ว่าจะตัดสินใจครั้งแรกแล้วมาอยู่ยาวนานแม่ชีบุญก็มาอยู่นี่ได้สองพรรษาแล้วนะคะที่แบบอยู่ยาวๆอย่างเงี้ยค่ะแต่ก่อนหน้านี้ก็ปฏิบัติไปกลับไปกลับมามั่งแล้วก็ก็คือมันก็มีการวัดใจกันบ้างค่ะระหว่างทางโลกกับทางธรรมว่าทางโลกเนี่ยเขาจะดึงเราได้ขนาดไหน
ใครจะดึงใครได้
ใช่มันมันก็มีความสุขทุกอย่างที่ที่มีอยู่ทางโลกที่เขาจะคอยดึงเราไอ้นั่นมันก็คือตัวกิเลสกิเลสนั่นเองนะคะที่ที่ที่ดึงเราไว้แต่พอมาณวันหนึ่งเนี่ย พอเราได้เรียนรู้แล้วเราได้รู้แล้วว่า ความสุขที่แท้จริงอ่ะมันคืออะไรความสุขที่แท้จริงมันก็คือนิพพานใช่ไหมคะแล้วทำยังไงล่ะเราจะไปออกจากนิพพานได้เราก็ต้องมาศึกษาปฏิบัติเพราะว่า สายธรรมเนี่ยเป็นสายธรรมที่มันจะเป็นเส้นทางที่มันเป็นทางตรงที่สุดและ ที่จะทำให้เราได้ไปถึงนิพพานได้อย่างรวดเร็วเพราะว่ามีคลิปอยู่คลิปหนึ่งที่ท่านพระพุทธองค์ท่านทรงเมตตาบอกว่า
อืม
ถ้าเผื่อมาอยู่ในสายธรรมแล้วปฏิบัติแล้วเนี่ยไม่เกินเจ็ดปีเนี่ย
อ่า
อรหันต์แน่นอน
ใช่
พ้นทุกข์แน่นอนต้องพูดจริงทำจริงนะคะแล้วก็ถึงจะได้ส่วนกรรมการเป็นอยู่ของความเป็นแม่ชีในสายธรรมนี้ของชีบุญก็ ก็คล้ายๆกับชีบัวแก้วล่ะค่ะเพราะว่า อยู่ในสายธรรมมันก็จะอยู่ในมันจะต้องมีกฎมีระเบียบในการปฏิบัติก็คือเช้าตื่นมาแล้วก็ปฏิบัติปฏิบัติสี่รอบอะค่ะเช้าสายบ่ายเย็นถามว่า ถามเรื่องความทุกข์ใจหรืออะไรเนี่ย บางวันก็มีบ้างนะคะไม่ใช่ว่าเราจะสุขตลอดนะคะมันก็มีบ้างเพราะว่า พอเราเรียนแล้วมันก็ต้องมีการสอบ วัดใจกันว่าจะอยู่หรือจะไปยังไงแต่ถ้าเรามีจุดมุ่งหมายที่แน่นอนแล้วอ่ะยังไงอ่ะเราก็สู้ไม่ถอยแล้วค่ะเพราะว่าจุดมุ่งหมายเราก็คือว่านิพพานแล้วก็เราก็แค่เหนื่อยแค่ชาติเดียวยังไงก็คุ้มค่ะถ้าถ้าเราจะปฏิบัติให้ได้ถึงนิพพานได้ค่ะ ค่ะ สาธุค่ะ
ค่ะ สาธุนะคะ อันนั้นก็เป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆของชีบัวแก้ว แล้วก็แม่ชีบุญ ซึ่งการที่เรามาปฏิบัติที่นี่ก็เป็นธรรมดานะคะ วันนี้เราก็อาจจะดูเหมือน อ่า หนักๆนิดนึงในความรู้สึกของฆราวาสว่านี่คือชีวิตของนักบวชนะคะ ที่เป็นธรรมดาค่ะ ไม่ว่าเราจะเป็นนักบวช เป็นนักเรียน หรือว่าเป็นพนักงานที่ไหนก็ตาม เราก็ต้องอยู่ภายใต้กฎระเบียบของสถานที่นั้นๆใช่ไหมคะ แล้วเขาก็จะต้องมีแบบฟอร์ม มีรูปแบบอันนี้เป็นธรรมดา แต่สิ่งหนึ่งที่นักบวชอาจจะต่างกับรูปแบบของ อ่า ทางโลกหรือว่าทางฆราวาสนั่นก็คือนักบวชจะวางจิตวางใจได้อยู่กับสิ่งที่เป็นอยู่อย่างความ อย่างเข้าใจสิ่งนั้นๆตามความเป็นจริง ก็จึงทำให้พวกเราไม่ได้มีความทุกข์กับสิ่งที่เราต้องดำเนินไป เราก็ดำเนินทุกสิ่งทุกอย่างไปตามเหตุ ในเมื่อเราเป็นนักบวชเราอยู่ในกรอบของศีลแปดใช่ไหมคะ เราก็ต้องดำเนินชีวิตให้อยู่ตามกรอบของศีลแปด แล้วก็ตามกฎระเบียบของสำนัก ทีนี้เดี๋ยวในคลิปต่อไปนะคะ เราก็จะมาพบกันกับเรื่องที่ผ่อนคลายกว่านี้นิดนึง เราจะเจาะลงไปอีกนะคะว่า เอ๊ะ อันเนี้ยวันเนี้ยเป็นเรื่องของ อ่า เป็นเรื่องของเหมือนเป็นเรื่องของกรอบเนาะ ของกฎ
อือฮึ
ของกฎของระเบียบของวินัยของการเป็นนักบวชใช่ไหมคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ เราจะมาเจาะกันว่า แล้วส่วนตัวล่ะคะ เป็นยังไงกันบ้างนะคะ คลิปนี้ก็แม่ชีก็ ก็ต้องขอจากกันแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันอีกครั้งหนึ่งในคลิปหน้านะคะ สาธุค่ะ
สาธุค่ะ